เรามาหาเงินพิเศษพี่น้อง ติดตั้งกล้องวงจรปากซอง อยู่ในตัวเมืองเลยได้นี่พี่น้อง ถนนมันเป็นดินแดงอยู่ในนี้
ผู้สาวหุ่นมีแต่คนงาม
สบายดีพี่น้องป่องไปเบิร์ดสุขูสุคน มื้อนี้ สาวลาวใต้กับครอบครัวพี่น้องมาหาเงินพิเศษ กับเวียกพิเศษ เอาจะมาถือให้ข่อยไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าป้าทุกคนทุกคนมื้อนี้มาพบกันกับสาวแม่ตลาดสลาตาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
ถือลงซอยพวกแก้วเด้อ
นี่
แม่นมื้อนี้ครอบครัวเฮามาทำงานพิเศษพี่น้องหาติดตั้งกล้องวงจรพี่น้องอยู่ปากเซหรือว่าอยู่เขตใด อยากสนใจ ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น อ่ะ แล้วนี่ก่อน
เอามา สุดมันเยอะสุดมันดีแล้ว
ถอยมันนี่
เออไป
ไป โอ้ย นี่หัก อะ ที่เป็นอากาศเย็นพี่น้อง
ซอยพ่อแก้วบ่
ลอยหมดแล้ว เออเดี๋ยวเจ้า
แต่คือบ่ซอยแล้วเราบ่มีผู้ช่วย ฮะ
หนูกะอยู่บ่มีหมู่
เอาก็เล่าหันเด้ซะมาเว้าจังซั่นเราเป็นกะต่อสมอจึงว่าบ่มีหมู่
อ๋อพี่ฟ้าแล้วก็ใส่เห็ดเปียกทำไมน้อง
แม่นพี่น้องมื้อนี้มาบัดนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งกับเพจ
เอออ้าวให้กูทายไมค์ไปเด้ออีแด สบายดีเด้อพี่น้องป่องปายเบิดสุขูสุคนมาพบเพาะกับ แม่ใหญ่ตะลำกับพ่อแก้วฟินแลนด์พี่น้องมื้อนี้วันหยุดของพ่อแก้วเราก็บ่ได้หยุดเด้อ เรามาหาเงินพิเศษพี่น้องติดตั้งกล่องวงจร บริการถึงที่เนาะพี่น้องกะเป็นธุรกิจน้อยๆของครอบครัวเฮาพี่น้องว่าซั่นซา มื้อนี้ก็ขอขอบมกขอบพระคุณหลายๆเด้อลูกค้าที่อยู่ทางปากซองพี่น้อง ร้านกาแฟหลัก40เป็นร้านดังเด้พี่น้อง เพิ่นเอากล่องวงจรนำเฮานี่ หลายแห่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นแบบสุดแบบหน่วยมื้อนี้เพิ่นก็สั่งเพิ่มอีกเพราะว่าร้านเพิ่นเป็นทั้งร้านกาแฟแล้วก็มีอิหยังโฮมสเตย์นะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลที่แบบ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเอาน้ำตุกโตบ่ทันแกะเอามาไว้ให้พ่อแก้วไว้ๆเอามาไว้ให้เรากิน พ่อแก้วมาหาเงิน แล้วเฮาก็สิไปถ่ายคลิปอยู่เทิงนี่ถ้าแล้วแล้วก็จึงมารับพ่อแก้ว <laughs> เอาน้ำมาไว้ให้เลากิน
อุ้ยไก่เป็นคาเฟ่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
เอาก็ร้านคาเฟ่แหละนี่
แม่นบ่
แม่น
เป็นแม่เล็กไปเสิร์ฟหาเขาก็ได้เงิน
เลยบ่ซอยพ่ออยู่ซอยพ่อติดูหาเงินซอยเลา
เอ้ย
<laughs> ฮะ พ่อแก้วเลาไปเบิ่งลาดเลา เอาน้ำมา
พี่บาละเก่งนะแม่เนาะ
แม่นเลาเก่งเดะพี่น้องเลาอันนั้น เฮ็ดผู้เดียวบ่มีช่างบ่มีลูกน้องบ่มีลูกมือ
แม่น
ผัวข้อยเลาเฮ็ดผู้เดียวปีนหลังคาพู้นใดนางบ่ได้ง่าย
แม่น แม่น
เอาบัดนี้ไผสิยืนสิสวย
ใด เลาขึ้นเลาเอาลงเองเลา
ได้เฮ็ดเองลาว
เลาเฮ็ดเองเอาขึ้นเอาลงจึงว่ามาเฝ้าเลาตอนนั้นโอ้ยจนอยากไห้อีตนเลา เห็นบ่จึงว่าเลาประหยัด
แม่นแหล้วมาคิดเห็นมาหาเงิน
เงิน เลาหาเงินยาก
หาหยังนะแม่เนาะ
แม่น
คนแบบนี้
นี่ท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ไสคันว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่นี่ก็สิปะนี่คันว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่หั้นก็ถือไปช่วยเพิ่นผู้ละเล็กละน้อย เนาะ แล้วบัดนี้ทีมงานเรา
อือฮึ โอ้ยหอมเด้
มีน้องนี่แล้วก็
หอมบ่
น้องนุ่น แล้วก็ น้องไม้เนาะเอื้อยเจ้าเนาะ ก็เลยว่าพากันติดรถกันมานำกันเลยสิพากันไปถ่ายรูปพี่น้อง
อ้อ
ได้โอกาสพา
ได้ถ่ายรูปอันช่วงนี้เขาฮิตถ่ายรูปอยู่ดอกอิหยังสีเหลืองๆคือดอกทานตะเว็นแต่ว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราก็สิแวะส่งพ่อแก้วเนาะพี่น้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วพวกเราก็ไปเลาะถ่ายคลิปต่อแล้วแล้วก็จึงมาเอาเนาะ
เออเรียบใหม่
ถ่ายได้หั่น
<laughs> เอากระท้ายเนาะ เออ อีหยังเขาสิว่าจังได๋แล้ววันนี้ สบายดี ตอนนี้เฮามาอีหยังอีหยังนี่
อยู่จักสิ
แม่อีหยังเลยนี่
เออ
เขาบ่ฮู้เว้า แม่อีหยังเลยนี่ มาเบิ่งเด้อผู้สาวเด้อกำลังสิเปลี่ยนเครื่องเนาะตอนนี้ผู้ แม่หังแม่ไม้ก็มีเด้อ
เห็นไหมพี่แม่ หาแม่ห่างแม่หมายกะมา
มันสิบ่สั่นแฮงบ่ บ่สั่นดอก
บ่เอื้อยบ่สั่น
กูว่าอยู่นี่มันบ่เหมาะกับสูทจังซั่นใดมันอยู่ทานตะวันพู้นมันเหมาะ
บ่แม่นอยู่ภูเทวราชพุ่นก็แม่นหมอ
มันเหมาะแท้ๆ
แม่นต้นเขาจึงสไตล์ในการลอยน้ำในเงือก
อึกกระทึกอยู่สบายดีพี่น้อง ทีมงานสาวลาวใต้พากันมาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้นี่ไปถิ่มพ่อแก้วหาเงินส่วนเฮามาเสพสุขโอบ่แม่นเฮามาเอาคลิป
อันนี้ไอ้เกดอันนี้ไอ้เกดอยู่พุ่น
เฮามาเอาคลิปพี่น้อง
โอ้เฮามา
ป่องไปตอนนี้เฮาอยู่ที่ปากซองอยู่ในตัวเมืองเลยอเล็กกระเป๋าในตี้ดู
แม่น
นี่เว้นไผสิเอา
นี่ทุกคน
ข้าวผัดคือสิปิ่นหลายเทื่อได้เนาะมันพลิกไป
แม่น
ฮอดเด้อตอนนี้
แล้วเราบ่สิลอกโหลดปะ
โดย
บ่ลืมหยังนะตาว่า
สวัสดีตอนนี้กำลังสิไปใส่
สบายดีดี ฮะสิมา
พาไปถ่ายรูป
สบายดีดี
ไปเบิ่งน้ำตกแต่เกิดมาว่าทันเคยเห็นกำลังสิไปเบิ่ง
อ้าแม่มาเอือ
ร้านตัวนี้มันอันนั้น มันเป็นอาหารบ่นี่จะว่าจะเคยมาอะ
ร้านอาหารอยู่รุมหั่นเด้
มันเป็นหาอาหารอยู่รวม
เออ
หัวแดงนี่แม่นว่าสะพานขามเขาซื่อๆแต่ว่าเขาจะฮิตมาถ่ายรูปอยู่ครัวเขาก็เลยงง
แม่น แม่นเขาบ่ฮู้
งงแฟชั่นคนบ้านข่อยมาถ่ายรูปอยู่ครัว ขามไปอันหารอาหารโอ้ย
ก็
นาย
ไปหารู้กับบ่ทออยู่ครัวน้ำตก เออ
ว้าขี้ฝุ่นพี่น้องเบิ่งถนนหนทางพี่น้องเอ้ยนี่
เห็นว่านี่ผมข่อยนี่แดงเบิดเด้นี่
เห็นบ่ เมืองปากซอง อยู่ในตัวเมืองเลยได้นี่พี่น้องถนนมันเป็นดินแดงอยู่ในนี้ อุ่นเบิดแต่แต่วันนี้เอ้ย
อีหยังอีกแหละ
เออ มันเปื่อ ช่วงนี้ฤดูเก็บกาแฟได้เฮ้ยช่วงนี้ เออเขาขนเครื่องไปขายเนี่ยน่ะ
แม่น
โอ้ยไงเป็นไง
เขาซื้อมาแต่ปากเซ่กับ
นี่ผม
ซ้อมก็มันอยากถืออีดีมันมีแต่ถือมันเบาๆ
ตะกล่องที่ดี
นี่ จะสังเกตเบิ่งผมเด้อดิเด้อ เออมันแดงแดงหย่อนยังหย่อนพุนจ้า
แม่
โอ้
สิว่าจะเป็นไรอ่ะ สิเมื่อไหร่หรอ
โอ้กินเบียร์กับบ่สู้อะ
เออ มันนี่มันนี่นี่มันก็สิเบิ่ง มันอันนี้ หอดใส่ได้นี่ นู่นบ่ต้องใส่ฟิลเตอร์มันก็งามแล้ว
ฮะงามแล้วบ่
งามเออ
ตะกล้องโสดเด้อ
ค่าเลย
เอา
อย่ามาขายกันไหน
เออนี่เป็นยังนี่
เขาโสด
นี่ก็เสือกันเด้อ
คือหนาแดงเลย
แม่นี่ก็โสดหันก็โสด
บ่กินน้ำเป๊ปซี่มันหนาแดง
อันนี้นี่แม่นลูกเซี่ยวว่าจังสีผู้มานำหัน
พ่อไปเบิ่งเลยคนเสียวเขาอยู่ห่ะ
เป็นอย่าง
ผู้ใดมา
เสียวไผ่กับเสียวไผ่กับเสียวบึกอยู่ค่ะ
โอ้พวกแกสิเมื่อบ่
บายพี่น้อง
ที่ห้า
ผมไปกินยาอยู่หันเด้อ
แม่
ฮะ
อย่าจังไหมพี่
แก่อยู่หันคนสองคนโทคนไปกิน
ตอนนี้กำลังสิไปตูดเบียร์น้ำเขาเด้อ
อุ้ย
มาเลยมาเลยไปตูดเบียร์
เขา ยืดส่องข่อยแหละ
ยูทูบเบอร์เขาบอกหัวอะไรเด้
หามผัวเด้อ
หามัวเลย นี่แล้วว่ามันเอาความไปแล้วไปปอกโอ้ยมันอยู่เกิบข่อยนี่นะ
โอ้ยไม่เอียง
เล็กตะปูมันอยู่เกิบข่อย
โอ้
น้ำอันนี้แม่นมันมาจังสีใด
มันมาแต่ตาจำปี
ใช่
อุ้ย
หวยจำปี
พี่น้อง ตอนฝนตกนี่แห้งนะก็ง่ายเพราะมันตัดจุดหลอดจุดหลอดจะสิเลย พระเจ้ามันงามเลย ตอนนี่เจียนหนูงามไรมีเพื่อนจะบ้านหนวดมียังรอค่ะ เพราะว่าไม่หมดเลยกับนอนรูปหัว
แมน
มันหมดเลย
โดดลงติ
แล้วที่ มันมาเลยจ่อมันมีแต่ลูกหัวซื่อๆเนาะ
ผู้สาวหุ่นมีแต่คนงามๆ
นี่ โอ้
สาวหลายๆแน่
โอ้ย มีแต่คนเป็นตาเพกเป็นตาเพก โสดอยู่บ่นี่
ใช่แล้ว
โอ้ยเสียดายดิ
ทายเอาเขางามๆในผู้สาวงามๆหันเอาโด
เอ้าขอกระทายแล้วขอกระทายดิ
น้ำนี่มันมาแต่สีไรวะ
หวยจำปี
มันมาแต่หวยจำปีหมอ
แมน
ได้บักได้หลายหนึ่ง ลอกแต่ได้นอเล็ก
เพราะว่าอายุก็เริ่มแก่เดี๋ยวเริ่มเวลาโลกจะต้องจับเนี่ยนะ
เทาเทาเทาเขาว่าเทา
เพราะว่าอายุเริ่มหลายแล้วเออเวลาโลกเขาก็ต้องจับจับลงจับลงจับลงโอ้หนักตกนู่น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 บ้างอ่ะ
แม่น
นะ
ตายก็มาเป็นตะมวนแต่เบิ่งเด้อข่อยสิเอามือกล่องแน่เด้อเออเอาจักรยานให้เขาเบิ่งแน่
โอ้ย มือกล่องบ่งาม
เออ นี่มาเจอหน้าสาว ซะมาเจอกันจนไหนเนาะมิงนี่ มิงนี่เอ้ยกินแหน่ติ กินแหน่เล็กคอเบิ่งหันเล็ก
ไม่นี่กินนะ
ให้อ้ายกินแหน่
กินนะกินนะกินนะ อ่ะกินนะ
แล้วคอยกินกาแฟได้แม่นแล้วดอกเขาบ่กินดอกอันนี้เขานี่
แม่ โอ้ยไปไหนแม่ไปไหน
เออ อ้าวบัดซะมาอีซะเล็กซะมาให้
อ้าว
คอยเพราะว่าบ่ให้
ตันนี่จ้ะ
แน่ ขอแน่มาเจอหลานสาวพี่น้องเอ้ยนี่หลานสาวมินนี่เพิ่นมากับพ่อเฒ่าเพิ่น แซ่บบ่เขาพัด เนี่ยเด็กมานั่งกินน้ำหนองอยู่นี่ที่เขาพัดจะหานะมา
น่าเล็ก
รู้ว่าอยากอ่ะ
เล็กแม่บ่นี่เลยจ้ะนะ
มาแว
สิหิว
คนหน่อยก็นอนแหละพวน นอนเรียบร้อย
สบาย
มินเนอร์มินเนอร์ มินเนอร์มินนี่
นี่รู้น้องเห็นกัน
สิไปต่ออยู่แล้วนี่มันเป็นหกหานแต่บ่แวะมาเลยนี่ยังอันนั้นดอกสีเหลืองๆเลียงๆอีก
โอ้
ส้มวิว
นิสัย พูดเทวดานี่เมจ้า
มันขออีกเลยติ โอ้ยจะเป็นไหตอนใหญ่ เอาตอนใหญ่ๆหน่อยๆเนี่ยบ่ได้บ่ ໄປລູກ ໄປ ໄປຖ່າຍຮູບໃຫ້ເອື້ອຍນີ້ນະ ໄປ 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 ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນ້ຳຕົກຕາດວ່າຊັ້ນຊະ. ນ້ຳຕົກຕາດບ່ອນນີ້ນີ້ກະເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວເປີດໃໝ່ທີ່ບ້ານເຮົາກຳລັງຮິດຮອດກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເປັນຮ້ານດຽວກັນກັບຮ້ານຄາເຟທີ່ມີລູກລະເບີດຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ 441971 ພີ່ນ້ອງ. ນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ໄດ້ມາທ່ຽວທົວປາກຊ່ອງນີ້ຈະຮູ້ດີ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ. ແລະນີ້ກໍເປັນອີກຮ້ານອາຫານທີ່ຢູ່ໂຊນທາງຫຼັງ ທີ່ມີນ້ຳຕົກຕາດແບບນີ້ ມັນຊິເປັນອັນນ້ຳຫ້ວຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນ້ຳຫ້ວຍມາແຕ່ຫ້ວຍຈຳປີພຸ້ນ ໄຫຼຜ່ານລົງມານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິກເນເຈີຢູ່ບ່ອນນີ້ກໍແມ່ນວ່າມານັ່ງຢູ່ຕູບພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຟາກນັ້ນເຫັນບໍ່ ຕູບ ກິນພັນປາເນາະພີ່ນ້ອງ. ອາຫານຫຼັກໆ ພັນປາຕຳສົ້ມ ແລ້ວກະອາຫານຕາມສັ່ງກະມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃຜທີ່ມີແຜນຈະມາທ່ຽວລາວໃຕ້ ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ມາເຊັກອິນຢູ່ນີ້. ເປັນອີກໜຶ່ງບ່ອນທີ່ຢາກໃຫ້ແບບວ່າມາແວະ ອາກາດດີໆ ຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ທາງປາກຊ່ອງນີ້ ຂຶ້ນຊື່ເລື່ອງກາເຟແຊບ ຂຶ້ນຊື່ເລື່ອງນ້ຳຕົກງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊັ້ນຊະ. ຫຼາຍບ່ອນອີ່ຫຼີ ຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຕົກຕາດເຍືອງ ຕາດຟານ ຫ້ວຍຈຳປີ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຕາດອີຕູ ຕາດນັ້ນຕາດນີ້ ໂອ້ຍ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແລະນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງບ່ອນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ແບບວ່າວິວງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວທີມງານເຮົາກໍຊິພາກັນເກັບຮູບເປັນທີ່ລະນຶກ ເກັບພາບເປັນທີ່ລະນຶກ ໄດ້ມາທ່ຽວ ມາເຊັກອິນ. ສ່ວນຫຼາຍທີມງານເຮົາຫັ້ນຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນເຂົ້າ ຈະມັກກິນເຂົ້າມາແຕ່ເຮືອນ ແລ້ວມາກິນກາຟົງກາເຟເອົານຳທາງ ກິນຂະໜົມນົມເນີຍ. ອອກຈາກນີ້ຕາດຳກໍຊິໄດ້ຂໍລາກັບ ເພາະວ່າອັນຕອນນີ້ໄດ້ເວລາໄປຮັບພໍ່ແກ້ວແລ້ວ ວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນລະດູໜາວພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເມືອງປາກຊ່ອງນີ້ກໍຂຶ້ນຊື່ເລື່ອງອາກາດເຢັນ ອາກາດໜາວ ປະເພດເສື້ອກັນໜາວ ສົ້ງກັນໜາວຂາຍດີເນາະແມ່ເນາະ. ຮ້ານເຈົ້າບໍ່ແມ່? ອໍ ຂາຍດີ.
ເອີ ເດ້
ໝາກໂມກໍຂອງເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ສະບາຍເນາະພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ສ່ຳຊິເລືອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນີ້ສີ່ໂຕ 100,000 ມືໜຶ່ງຫຼືມືສອງນີ້? ມືສອງ ແຕ່ວ່າມັນເປັນຂອງມາແຕ່ເມືອງນອກພຸ້ນບໍ? ແມ່ນ. ໂອ້ ງານກະສອບ
ງານກະສອບ ບໍ່ໄດ້ເສື້ອ
ເສື້ອກັນໜາວກໍມີເດີພີ່ນ້ອງ ກັນລົມກໍມີ.
มาเลยบ่
มี50ไหน อันนี้บ่แม่นหมักโม่เหลืองบ่
บ่แล้วแดง
โมแดง
บักโม่แดง อันนี้ล่ะอีหยังมันนี่คือไฮโซ
อะไรวะมันตักเป็น
บ่ มันอยู่ในเครือมัน
เอาตัวไหน
ในเกลือ
เอาหน่วยนี่
รุดบ่ได้บ่หัวหน้า
เอาหมักแดงๆลดให้แน่เต้
แนมอยู่ว่าคือดอกกุหลาบ
บ่ได้
40บ่ได้บ่
40เด้ตัวนี้
40ตัวน้อย
แม่น
ตัวใหญ่ดีกว่าแล้วนั่นมันน้อยโพด
เอาหน่วยใด
หน่วย50,000พี่น้องจะบ่มีเงิน50,000นี่จะบ่ได้กินแตงโมเด้อ
40ก็ได้กิน
40ก็ได้กิน แต่ว่าหน่วยน้อยแม่นบ่
แม่น
น่า
น้อย
เอาหมัก
หน่วย10 หน่วย20 ก็มี
เพิ่นมีบริการพาให้
เลือกหมักแดงๆให้เลยเด้อ
หน่วยเศร้ามันหวานอยู่บ่
เมื่อเช้าพูดใจเรื่องตัวละ
หวานอยู่บ่แหละ
หวาน
หวาน มังโม่มาแต่ไสอ้าย
สวรรค์
มังโม่สวรรค์มังโม่ลาวแม่นบ่นี่
เออ แม่น
เออมังโม่
บ่หวานเอาน้ำตาลใส่อีกกันบ่หวาน
โอ้ บ่ได้แล้วเขามาคืนให้แล้วเนาะ
เอาหน่วยหวาน
อย่าว่ามักหวานเอง
เอาหวานแห้งๆโดดเอามันจนแบบเหยือกอยู่ในคอ
นี่บ่หวานเลยบ่ หวานเลยเนาะใส่ถุงมัน
เพิ่นบ่มีบริการปาดคือบ่เห็นแดงเฮ้ย
ฮะ นี่แหละ
โอ
บ่แดงบ่
หวานเลย้
ยบ่แรง
บ่แดงบ่เนี่ย
หวานหวานหวาน
แดงแล้ว
ฮะ
ชมพู
หวานบ่
หวานบ่หวานบ่เงิน
เออ
อ้าวเอามา ลองเบิ่ง
เราเพิ่งให้เราเบิ่งก่อน
ไอเอาเปลือกออกเลยเลย
ฮะ
เอาเปลือกออก
บ่ได้
บ่ไหลติมันอันนั้นมันบ่มี
บ่ได้บ่
บ่ได้มันมีถาด
ถาดมันสิเปื้อน
เออมันเปื้อนที่จับกะ
แม่น
มีแต่แถมมีดไปนำเลย
แถมบ่มีด
บ่ได้เนี่ย
แน่คงว่ามีแต่แถมมีด
นะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาหน่วยไม้ขอเด้อเด้อดิเด้อ
หัวเปลือก
เอาบ่หมากเหลือง
อะไรเนี่ย
เอาบ่หมากเหลืองหน่วย20,000เอาใจเหลืองหน่วยหนึ่งเด้อหน่วย20
เอาหน่วยมันหวาน
แล้วกัน
อ้อบักโม่พี่น้อง บน แตงโมแตงโมแตงโม หน่วยเท่าไรนี่แม่
ตัวนี้บ่30ลูกตัวนี้40 50ตัวนี้20,000 10,000
10,000นี่หวานอยู่บ่
มันกระสมหน่วยน้อยเลยลูก
แสดงว่าบ่หวาน
มันก็หน่วยใหญ่พุ่นแล้วมันขา
หน่วยไวหน่วยใหญ่หวาน มาซิมแน่เบิง นานสมามีทีมละบาดนี้มา
มากินไหมเนาะ
ให้ซิมแน่ตีเห็นมาก็ได้ บ่ได้ซิมก็บ่อยากลองนะ
นี่ทำไมมาครับ
มังโม่มาแต่ไสนี่พอ
หมดแต่ปากซอง
มังโม่ปากซองแหน่ตัวนั้นมังโม่สวรรค์
สวรรค์กับซองอันเดียวกัน ลากเอามาเป็นลากเอาจะไป
พูดละ
ข้อยเห็นห่านเจ้าคือว่าหลายแฮะ
ได้สอง นับเลย
เจ้าส่งไข่ส่งน้ำแม่นบ่นี่
สอง
ไม่ซิมแน่ได้บ่ฮัม
ได้
เป็นหยังบ่ได้
หยอกแล้ว
เอาฝากกันไปกินนะเปิดไทยนะก็ได้เปิดได้
อืม
เงินแบบนั้นมาแบ่งพ่อได้
แม่นแน่เห็นและบ่พ่อใหญ่เราจัก
เอาไปเบี้ยวกันนี้มันจัง
เจ้าขายส่งแม่นบ่นี่แม่
แม่ส่งแม่ย่อย
คันส่งนี่10หน่วยเท่าไหร่
ตัวนี้บ่
แสนหนึ่ง
10หน่วยนะแสนหนึ่ง
อ้าวหน่วย10,000 10หน่วยแสนหนึ่ง ซัมโบวาได้นี่เลย
เออจะว่าเขาบอกให้เอาแบบนั้นจงจังซี่จังซี่จังซี่
หน่วยละ
อืม
เดี๋ยวสิเลือกมาแดง
เอาจังหน่วยลูก
ให้เราเลือกให้มันหวานบ่หวานบ่เอาส่งเงินคืน โอ้ยทาซิมบังโม่พี่น้องเลย <laughs> เออ
ให้ลูกใจ
สิมาตูดบังโม่เราได้นี่พี่น้องบังโม่เราคือสีได้
มาซื้อดีก็แล้วค่ะแม่เลือกเซ่
นี่ป้านี่เอานี่
แม่กินแต่เซ่
หน่วยเศร้านี่หวานอยู่บ่แม่
ตัวนี้30ลูก
อื
นี่ 20,000
ม รุดบ่ไหลบ่นี่
เอา2หน่วย50ไป
ว่าสั่นซา หวานอยู่บ่ว่าแม่ตัวนี้
เออกระแซ่ ขั้นหน่วยใหญ่
โอ้ย thank you
เอาหมดนี่เลยจับหมดนี่เลย
โอ้ยขอบโมขอบคุณหลายๆอีห่าเพิ่นซะมาให้ซิมเบิดหน่วยบาทนี่เลือกให้แน่ติแม่
เอาตัวนี้เนาะ
แม่น
มาแม่สิเลือกแซ่บๆให้โลดนะ
เลือกให้แน่
เสียซื้อของโม่สวรรค์เขต
ต่อบ่แล้วได้ของแถม <laughs> อ่ะให้ร่ำให้รวยเด้อ
แซ่บบ่
ให้ได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่อย่าเจ็บอย่าจน
หาบ่
เอามันหวานๆแดงๆเด้อแม่เด้อ
นี่
เขาเลือกจังไหนวะ
แม่เบิ่งลายมันแก่มันเหลื่อมๆใสๆเป็นแมงโม่แก่
เออโอเค มีอยู่บ่เงินให้เพิ่นนี่เนาะเมาแต่ต่ออ้าวพอดีเลยนี่ 50
งามสวยๆแบบนี้
มีใจเรืองอยู่บ่ของเจ้า
จะเลี้ยงบ่มีของแม่แต่ใจแดง
ไปเฮา
อยากใครอยากได้ส่งแม่ก็ส่งให้เป็นโหลดท่านใดก็ได้
โอ้อ้าวพี่น้องมาสื่อซอยเล่าในอยเด้ออยู่ข้างๆตลาด
ทางตลาด
ปากซองเมืองปากซองพี่น้องนี่
ตลาดสบายดี
ตลาดสบายดีเมืองปากซองพี่น้องมาอุดหนุนแหน่มีทรงมีหย่อย ว่าสันสา